หนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อที่สิบสาม พระเจ้าทรงซื่อสัตย์พระองค์จะไม่ทรงให้เราถูกทดลองเกินกว่าที่เราจะทนได้ แต่เมื่อเราถูกทดลองนั้น พระองค์ก็จะทรงให้เรามีทางที่จะหลีกเลี่ยงได้ด้วย อาเมน พี่น้องคะ เราล้วนแต่มีปัญหากันทั้งนั้นแหละ มีปัญหาทุกคนแหละ ไม่เรื่องนั้นก็เรื่องนี้ พอเรื่องนี้จบก็เรื่องนู้นมาใหม่ บางทีเรื่องเก่ายังไม่จบเรื่องใหม่ก็มา ดังนั้นถ้าเราเอาแต่มองไปที่ปัญหาจดจ่ออยู่ที่ปัญหา เราเองจะไม่พบกับสันติสุขในชีวิต มันจะต่างอะไรกับคนที่ไม่รู้จักกับพระเจ้า ดังนั้นคนที่รู้จักกับพระเจ้าหรือไม่รู้จักกับพระเจ้า ก็จะเจอปัญหาเช่นกันในชีวิตของในชีวิตของทุกวันนี้ที่เราเผชิญอยู่นะคะ ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันอ่ะดังนั้นเมื่อเราเจอกับปัญหานะคะ เราจะต้องไม่มองมันนะคะ เราจะต้องมองไปที่พระบิดา จ้องไปที่พระเจ้าพระบิดา เพราะพระองค์ทรงเป็นพ่อของเรา เมื่อลูกเจอกับปัญหาลูกฟ้องใครคะ ฟ้องพ่อนะคะ แล้วเราเป็นลูกมีพ่อ อาเมนไหมคะ เพราะพ่อของเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด อาเมน พ่อของเราคือพระเจ้า ดังนั้นเมื่อเรารู้ว่าพ่อเราเป็นใคร เราจะวิ่งไปหาพระองค์ เราจะฟ้องพระองค์ เราจะทูลต่อพระองค์ เราจะพูดกับพระองค์ เราจะบอกถึงปัญหาของเรากับพระองค์ จากนั้นทำยังไงต่อ เราทำในส่วนของเรานะคะ ในหน้าที่การงานอะไรที่เราหยิบจับต้องทำได้ทำเต็มที่นะคะ เราเป็นวิญญาณที่มีความคิดจิตใจอาศัยอยู่ในร่างกาย เราทำส่วนของเรา และเราทูลกับพระเจ้า ขอสติปัญญากับพระเจ้าในแต่ละวันที่เรียกว่าวันอะไรคะ วันนี้พรุ่งนี้ วันนี้ อาเมนนะคะ เราขอสติปัญญากับพระเจ้า ยากอบบทที่หนึ่งข้อห้าได้กล่าวว่า ผู้ใดที่ขาดสติปัญญา ให้ผู้นั้นทูลขอ และพระเจ้าจะไม่ทรงตำหนิ พระองค์จะประทานสติปัญญาให้กับเรา อาเมน ดังนั้นเราเองอธิษฐานขอสติปัญญากับพระเจ้า ในทุกๆวันนะคะ เช้าวันใหม่เราสรรเสริญขอบคุณพระเจ้า เรานมัสการพระเจ้า เราเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการสรรเสริญขอบพระคุณพระเจ้า และเป่าประกาศว่าเราอยากให้เกิดสิ่งดีใดๆขึ้นในวันนี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน จากนั้นเราก็ พูดคุยกับพระเจ้านะคะ มอบปัญหาที่เราจะต้องเจอ ไอ้อย่างเช้าเราเจอเราตื่นขึ้นมา โอ้เรายังไม่มีงานทำเลย เราจะหางาน เราอยากมีธุรกิจการงานหรือว่าทำอะไรก็ได้นะที่มีรายได้เข้ามา อ้าวยกตัวอย่างนะ ว่าเป็นเช่นนั้น เราทำไง เราก็นมัสการอธิษฐานสรรเสริญพระเจ้า เป่าประกาศว่า วันนี้เป็นวันของลูกในนามพระเยซูคริสต์อาเมน วันนี้เป็นวันที่ลูกได้รับพระพรในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน วันนี้ลูกจะได้ข่าวดีได้ยินข่าวดีในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน วันนี้ลูกจะได้งานทำขอบคุณพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงประทานงานให้กับลูกในวันนี้อาเมน ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นความหวังของลูกเป็นความจริงของลูกเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของลูกขอบคุณพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นความสว่างและเป็นความจริงเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ของลูกอาเมนขอบคุณพระเยซูคริสต์เห็นไหมคะให้เราพูดถ้อยคำเป่าประกาศว่าวันนี้เราปรารถนาจะให้เกิดอะไรขึ้น ให้เราชื่นบานกับพระองค์เสมอ ให้เรามองไปที่พระสัญญาของพระเจ้า ทีนี้เมื่อเราเป่าประกาศถ้อยคำตามที่เราคิดได้เลยว่าเราปรารถนาจะให้เป็นอย่างไร จากนั้นทำยังไงต่อ เราจะยกนี่เลย พระคัมภีร์นะคะ ขึ้นมาอ่าน พี่น้อง บางทีเราพูดว่าเราไม่มีเวลา ตอนนี้นะคะ เราทุกคนล้วนรู้ดีว่ามีปัญหาเกิดขึ้นทั่วโลก ไม่ใช่เฉพาะบ้านเรา ไม่ใช่เฉพาะในครอบครัวของเรา ไม่ใช่เฉพาะประเทศเราเท่านั้น มันทั่วโลกค่ะ คืออะไร โควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะ แล้วอะไรอีก ตอนนี้ก็มีประท้วงหลายประเทศก็มีประท้วงนะคะ ที่ประเทศไทยก็มีการประท้วง ที่ไนจีเรียก็มีการประท้วงนะคะ มันก็มีผลแหละใช่ไหม มันก็มีผลหลายอย่างเกิดขึ้นแน่นอน ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เราอย่าพูดว่าเราไม่มีเวลา เพราะถ้าเราจะ คือเอางี้ ถ้าเรารู้ว่าเราทำอะไรเราได้อะไร เราจะทำไหมคะ ถ้าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่เป็นปัญหาของเรา มันเป็นความจำเป็นด่วนของเราอะ ถ้าเรารู้ว่าการที่เราอ่านถ้อยคำพระเจ้าแล้วเนี่ย มันจะแก้ปัญหาได้ เราจะทำไหม เราก็จะทำถูกไหมคะ อย่างแรกเลยเราต้องมีความเชื่อก่อน ว่าถ้อยคำพระเจ้าเป็นความจริง อาเมนไหมคะ ถ้อยคำของพระเจ้าเป็นความจริง เป็นความหวังของพวกเรา อาเมน เมื่อเราเชื่อเช่นนั้น เราจะหยิบพระคำศักดิ์สิทธิ์ถ้อยคำพระเจ้าจดหมายรักของพระเจ้าขึ้นมาอ่านทันที อาเมน ถ้าเราคิดว่าฉันเป็นคริสเตียนหน้าที่ฉันจำเป็นที่จะต้องอ่านพระคัมภีร์ ดังถ้าเราคิดแบบนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากความเชื่อ แต่ถ้าเรารู้ความจริงนะ ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่เชื่อแล้วนะตอนเนี้ย คือรู้อะรู้มันจริงอะนะ คือเชื่อแล้วก็รู้ด้วยอะว่ามันจริงด้วย เกิดอะไรขึ้น เราจะหยิบมาอ่าน เอ้ย ปัญหาของเรามันแก้ได้ด้วยการที่เรารู้กฎหมายของพระเจ้า แล้วเราเป่าประกาศความเชื่อ แน่นอนเราต้องร่วมกับการกระทำ งานทำอยู่ งานยังหาอยู่ ติดต่อเพื่อน สมัครงาน เซิร์ชอินเทอร์เน็ต ไปเดินดูซิข้างบ้านเขารับสมัครอะไร อะไรทำได้ ทำทุกอย่างละจ้ะ แต่ฝ่ายวิญญาณเป็นยังไง เป่าประกาศถ้อยคำพระเจ้า ใช้เวลากับพี่น้อง สามสิบ นาที เมื่อเราตื่นเช้าขึ้นมา ให้เวลา สามสิบ นาที กับการอธิษฐาน กับการใช้เวลาอยู่กับพระเจ้า ผู้ทรงสร้างเราเพื่อที่จะรัก ผู้ทรงสร้างเราเพื่อที่จะอวยพร ผู้ทรงสร้างเราให้มีชัยชนะเนี่ย ถ้าเราใช้เวลากับพระองค์ สามสิบ นาทีจะเกิดอะไรขึ้น เราจะมีความเชื่อ เราจะมีความหวัง เราจะมีความรู้ในพระสัญญาของพระเจ้า ซึ่งปัญหาต่างๆ มันจะหลอกให้เราตกใจกลัวไม่ได้ คุ้มไหมคะพี่น้อง สายฝนว่าคุ้ม อาเมนไหมคะ ดังนั้นเราเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเราสามารถหา สามสิบ นาทีนั้นได้ เพื่อที่จะใช้เวลากับพระเจ้า เมื่อเราอ่านเรานั่งลงแล้วเราอ่านพระคัมภีร์ขึ้นมา มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดความเชื่อ เอาล่ะ เราลองมาอ่านพระคัมภีร์สดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ด นะคะ มั่นใจในการปกป้องของพระเจ้า ดูสิ ดูหัวข้อก็อยากอ่านแล้วว่าอ้าววันนี้เราจะอ่านสดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ดเราก็มามองดู สดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ดหัวข้อนะคะ มั่นใจในการปกป้องของพระเจ้า ว้าว ไม่ได้มั่นใจในเงินในธนาคาร ไม่ได้มั่นใจในคำสัญญาของเพื่อน ไม่ได้มั่นใจในความมั่นคงของบริษัท ไม่ได้มั่นใจในคำพูดของมนุษย์ แต่มั่นใจในการปกป้องของพระเจ้า แค่หัวข้อ แค่หัวข้อ ความเชื่อก็พุ่งแล้วอ่ะ อาเมนไหมคะพี่น้อง อ่านต่อ ข้อที่หนึ่ง ผู้ที่อาศัยอยู่ณที่กำบังขององค์ผู้สูงสุดจะอยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ผู้ที่อาศัยอยู่ณที่กำบังขององค์ผู้สูงสุดใครคะ เราไงเรา ว้าว ใส่ชื่อไปเลย สายฝนอาศัยอยู่ อ้าว เราก็เป็นห่วงสามีเราลูกเราจัดไป สายฝนสามีและลูกเป็นยังไง อาศัยอยู่ในที่กำบังขององค์ผู้สูงสุดจะอยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ฮาเลลูยา ว้าว เราอยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ เราต้องกลัวอีกมา พอพูดแล้วแบบสายฝนและครอบครัว อยู่ในร่มเงาขององค์ผู้ทรงฤทธิ์ องค์ผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด เราอยู่ในการปกป้องของพระองค์ เราลี้ภัยอยู่ในพระองค์เป็นไงคะ โอ้โห มันแบบ ฝันเลยนะคะ เรียกอะไร จินตนาการสิคะว่าเราปลอดภัยอยู่ในการปกป้องของพระเจ้า ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ผู้ทรงฤทธิ์ อ่ะ ข้อสอง ข้าพเจ้าจะทูลพระยาเวห์ว่าที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ และป้อมปราการของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจ อันนี้คือข้อสอง อันนี้คือข้อสองเท่านั้นนะคะ นี่เราอ่านกันไปสองข้อเท่านั้น อ่ะ ข้าพเจ้าคือใคร อ่ะ ไม่ใช่คนข้างบ้านแน่นอน ข้าพเจ้าคือสายฝนไง เพราะว่าตอนนี้สายฝนเป็นคนอ่านพระสัญญานี้ อาเมนไหมคะ สายฝนใส่ชื่อเลย ถ้าเราเป็นห่วงสามีและลูก อ่ะ สายฝนสามีและลูก จะทูลพระยาเวว่าที่ลี้ภัยของสายฝนและครอบครัว อาเมน ว้าว ที่ลี้ภัย อ๋อ เรารอดแล้ว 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 เรามีที่ลี้ภัยแล้ว เห็นไหม และป้อมปราการ โอ้ ป้อมปราการแปลว่าอะไร ป้อมปราการนี่คือเป็นป้อมเข้มแข็งที่หลบภัยที่ลี้ภัย ซึ่งแบบเขาเรียกอะไร ความอันตรายนี่มันไม่สามารถทะลุป้อมนี้ได้เลย เพราะว่าใครคือกำแพงป้อมปราการนี้ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ดังนั้นต่อให้เขามีเหตุการณ์รุนแรงนะคะ หรือว่าโรคระบาดใดๆก็ตาม รออยู่รอบๆนะคะ ทั่วไปในสังคมที่เราอยู่เลยนะ ใกล้บ้านของเราเลยนะ แต่เราจะทำไมปลอดภัย เพราะอะไร สิ่งที่ขวางกั้น ขวางกั้นระหว่างเรากับความอันตรายนั้นคือป้อมปราการ แล้วใครคือป้อมปราการ พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด ฮาเลลูยา นี่แหละคือฤทธานุภาพของการอ่านพระคัมภีร์ ฤทธานุภาพของการนำถ้อยคำพระเจ้ามาเป่าประกาศให้กับตัวเราเอง มาเผยพระวจนะให้กับตัวเราเอง นำมาใช้ในชีวิตของเรา เราไม่เพียงแต่อ่านให้จบๆไป พระเจ้าของข้าพระองค์ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจนี่ข้อสองนะยังไม่จบพระเจ้าของสายฝนและครอบครัวผู้ที่สายฝนและครอบครัวไว้วางใจอาเมนเมื่อเราวางใจในพระองค์พระองค์บอกว่าอะไรความเชื่อนะคะจะได้รับนะคะผู้ใดที่เชื่อก็จะได้รับคำตอบจากพระเจ้าเราเชื่อในความยิ่งใหญ่ของพระองค์เราเชื่อในความรักของพระองค์เราวางใจเราเชื่อไว้วางใจนะคะเราพระเจ้าของข้าพระองค์ผู้ที่สายฝนและครอบครัววางใจอาเมนเห็นไหมคะการอ่านพระคัมภีร์คือการที่เราคิดตามไปด้วยนำมาใคร่ครวญคิดนะคะให้มันเกิด ความเชื่อขึ้นนะคะให้มันเกิดจุดระเบิดความเชื่อขึ้นน่ะนั่นแหละคือความหมายของคำว่าอ่านพระคัมภีร์ไม่ใช่แบบนี้อ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะอ่านแบบนี้ สดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ดมั่นใจในการปกป้องของพระเจ้าผู้ที่อาศัยอยู่ณที่กำบังขององค์ผู้สูงสุดอยู่ในร่มเงาของผู้ทรงพระสิทธิ์สองข้าพเจ้าจะทูลพระเจ้าว่าที่ลี้ภัยของข้าพระองค์และป้อมปราการข้าพระองค์ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจอย่างเงี้ยคือยังไงคืออ่านให้จบๆไปใช่ไหมคะอ่านเสร็จแล้วยังไงต่อลืมไปแล้วไงคะมันถึงไม่เกิดผลไงพี่น้องดังนั้นหนุนใจนะคะว่าไม่ต้องรีบไปไหนนะคะใจเย็นๆอ่านแล้วเอาจริงเอาจังทุกคำที่พูดเนี่ยนะคะทุกคำที่ทูลขอเนี่ยเราขอด้วยความเชื่อทุกคำที่เราอ่านแล้วเป่าประกาศเผยพระวจนะเข้ามาในชีวิตของเราเราเชื่อเราจึงพูดอาเมนไหมคะ เราต้องพูดพระสัญญาของพระเจ้าด้วยความเชื่อ สดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ดมั่นใจในการปกป้องของพระเจ้าใครพูดสายฝนพูดสายฝนเอ้าพูดอ่านออกเสียงเลยสายฝนมั่นใจในการปกป้องของพระเจ้าผู้ที่อาศัยอยู่สายฝนและครอบครัวอาศัยอยู่ณที่กำบังขององค์ผู้สูงสุดเอาจินตนาการที่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดเราอยู่ในที่กำบังขององค์ผู้สูงสุดเราจะอยู่ในร่มเงาขององค์ผู้ทรงฤทธิ์ว้าวเราเลือกแล้วเราอยู่ในร่มเงาขององค์ผู้ทรงฤทธิ์เราปลอดภัยฮาเลลูยาฮาเลลูยาองค์ผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดคือพระเจ้าพระบิดาพ่อเราพ่อเราอาเมนเราเป็นลูกมีพ่อฮาเลลูยาข้อที่สอง ข้าพเจ้าจะทูลพระเจ้าว่าที่ลี้ภัยของข้าพเจ้าสายฝนจะทูลพระเจ้าว่าพระเจ้าพระบิดาพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของลูกสามีและบุตรของลูกอาเมนและพระองค์ทรงเป็นป้อมปราการของลูกพระเจ้าของลูกผู้ที่ลูกไว้วางใจอาเมนอ่ะไปต่อค่ะข้อสาม เพราะพระองค์จะทรงช่วยกู้ท่านอ่ะกู้ใครเอ้าก็เราอ่านก็กู้เราเอเมนไหมเราเชื่อเราก็รับเอาเลยเป่าประกาศและเผยพระวจนะค่ะเผยพระวจนะลงไปว่านี่คือถ้อยคำพระเจ้าที่เป่าประกาศถึงเราอาเมน เพราะพระองค์จะทรงช่วยกู้สายฝนและครอบครัวให้พ้นจากกับดักของพรานนกอะไรคือกับดักของพรานนกก็ไอ้ปัญหาต่างๆไงที่มันมาดักความเชื่อของเราที่มันทำให้เราเรตติ้งตกที่มันทำให้เรารู้สึกกลัวคืออะไรไม่มีงานทำไม่มีลูกค้าไม่มีเงินไม่มีความ หวังไม่มีไม่มีความหวังอะว่าพรุ่งนี้จะได้เงินมาจากไหนหรือว่าจะอะไรจะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่าบ้านเอ่อบ้านกำลังจะถูกยึดรถกำลังจะถูกยึดมีหนี้สินที่ต้องจ่ายมีเจ้าหนี้รายวันอะไรก็ตามเจ็บป่วยไม่หายสักทีโกรธกันทะเลาะกันทุกวันกับคนที่เราควรจะรักกันคนในครอบครัวอะไรก็ตามปัญหาเหล่านี้มันคือกับดักของพรานนกทั้งสิ้นเห็นไหมเราจะต้องตีพระคำของพระเจ้าให้เห็นว่าพระเจ้ากำลังบอกอะไรกับเรานะคะค่อยๆคิดใคร่ครวญแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นครูผู้สอนเราเองนะคะก็ตรงตามนี้เลย เพราะพระองค์จะทรงช่วยกู้เราจากกับดักของพรานนกและจากโรคภัยที่ร้ายแรงอาเลลูยา โรคภัยที่ร้ายแรงตรงตัวเลยมีโรคภัยที่ร้ายแรงเกิดขึ้นอยู่ไหม ถ้ามีพระองค์จะทรงช่วยเรา แต่ว่าวันเวลาเป็นของใครเป็นของพระเจ้าอาเมนไหมคะ อย่าไปกำหนดเวลาให้กับพระเจ้าว่าภายในวันนั้นวันนี้วันโน้นเพราะเราเป็นเพียงใครมนุษย์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าวางใจพระเจ้าพระองค์รู้ดีว่าวันไหนเป็นวันที่ดีอาเมนไหม เราไม่รู้เรื่องหรอกเรามองวันไหนก็ดีหมดแหละอะไรที่เราอยากจะทำวันเนี้ยมันก็ดีหมดแหละว่าเราต้องทำอันนี้อันนี้นี้เราขออันนี้เราจะเอาอันนี้เราต้องการอันนี้เราจะเอาเดี๋ยวนี้แต่พอมันไม่ได้เราก็รู้สึกผิดหวังรู้สึกว่า พระเจ้าทอดทิ้งลูกหรือเปล่าพระเจ้ามีจริงๆไหมพระเจ้าได้ยินหรือเปล่าแล้วพระเจ้าจะช่วยลูกหรือเปล่าเราเกิดความสงสัยวุ่นวายไปหมดแต่ความสงสัยไม่ได้ทำให้เราได้รับคำตอบถูกไหมคะเราจะทำยังไงให้เกิดความเชื่อก็ทำอย่างเมื่อกี้เนี้ยถ้าฟังไม่ทันเดี๋ยวเราย้อนไปฟังกันใหม่นะคะไม่พูดซ้ำเนาะจะได้ไปข้างหน้าต่อคือเราจะต้องไม่สงสัยพระเจ้าและถ้ามีความสงสัยเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นธรรมดาของมนุษย์อีกนั่นแหละทำยังไงเราต้องจัดการกับความสงสัยในนามพระเยซูไอ้ความสงสัยฉันขับไล่แกออกไปฉันตัดขาดและตัดสัมพันธ์กับแกไอ้วิญญาณแห่งการสงสัยใจดื้อดึงดื้อด้านไปในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนและฉันสถาปนาเข้ามาในตัวของฉันหัวใจของฉันว่าฉันเป็นคนที่เชื่อพระวจนะของพระเจ้าอย่างสุดใจอาเมนดีไหมคะเอาจากนั้นอ่านต่อค่ะอ่านพระสัญญาต่อนะคะข้อที่สามเพราะพระองค์จะทรงช่วยกู้สายฝนให้พ้นจากกับดักของพรานนกเอาละแกแกจะเอาปัญหาอะไรมาให้ฉันได้ยินหรือว่าฉันกำลังเจออะไรอยู่ฉันจะรอด บางที ท่านกำลังฟังอยู่ท่านกำลังถามว่า ก็นี่ไงรอมาเดือนนึงแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้จ่ายค่าเช่าห้องเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาตัดน้ำตัดไฟค่าน้ำค่าไฟก็ยังไม่ได้จ่ายแล้วจะทำยังไงแล้วเขาจะไล่หรือเปล่าก็ไม่รู้ เดือนนึงแล้วนะที่เราเจอกับปัญหาเนี้ยแต่เรายังได้อยู่ในห้องนี้ไงเรายังมีน้ำมีไฟใช้อยู่เราลืมขอบคุณพระเจ้าไปหรือเปล่าว่านั่นคือพระเจ้ากำลังทำการอัศจรรย์ในชีวิตของเราอาเมนไหม บางทีอ่ะเราขอเนี่ยเราก็จะจ้องแบบไปที่ ความคิดของเราอ่ะเราจดจ่อไปที่ความต้องการของตัวเราเองว่าเราต้องการให้มันเป็นอย่างนี้ใช่เราก็ต้องการนั่นแหละแต่เราให้จดจ่อที่พระเจ้าไงเราบอกความต้องการของเราเราทูลต่อพระเจ้าเสร็จให้เรามาย้ายจุดจดจ่อนะคะไปที่พระเจ้าพระบิดาพระองค์ทรงรักลูก ลูกอะ อ่ะสมมติเราเปิดร้าน วันนี้ลูกเปิดร้านแล้ว พระเจ้า ลูกทำหน้าที่ของลูกแล้วเต็มที่คือลูกรอลูกค้าเต็มที่เลย ขอพระเจ้าเมตตาทำงานกับจิตใจของลูกค้านำลูกค้ามาใช้จ่ายมาซื้อของลูกมาใช้บริการลูกให้ลูกมีรายได้เข้ามา ในวันนี้ในนามพระเยซูคริสต์อาเมน เมตตาลูกด้วยอาเมนไหมคะ เห็นไหมคะ ดังนั้น ให้เราเนี่ยอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วยังไงต่อ ให้เราขอบคุณเนี่ยอย่างที่ยกตัวอย่างว่าเราไม่ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าห้องมาเดือนหนึ่งแล้ว แต่เขาไม่ได้ตัดน้ำไม่ได้ตัดไฟเราไม่ได้ปิดล็อกห้องเลย เรายังได้อยู่ ดังนั้นเราจะไปตีโพยตีพายทำไม เรายิ่งต้องเห็นอัศจรรย์แล้วขอบคุณพระเจ้า เฮ้ย ตั้งเดือนหนึ่งแล้วฉันยังไม่ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟและค่าห้อง แต่ฉันยังอยู่ได้อะโหพระเจ้ายิ่งใหญ่มากเลย พระเจ้าอัศจรรย์ ถ้าเมื่อวานฉันรอด วันนี้ฉันกำลังรอด พรุ่งนี้ฉันก็ต้องรอด เพราะว่าฮีบรูบทที่ สิบสาม ข้อที่ แปด พระเยซูคริสต์ทรงเหมือนเดิม เมื่อวานนี้ วันนี้และสืบสืบไปเป็นนิจ อาเมนไหมคะ นั่นแหละค่ะ พระเยซูคริสต์พระผู้ไถ่พระผู้ช่วยรอดของเราเป็นเช่นนั้น ทั้งหมดนี้เราพูดตามอะไร ตามพระคัมภีร์ ตามพระสัญญาของพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ค่ะพี่น้อง